สวัสดีนะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 17 มิถุนายน พ.ศ. 2564 นะคะ ไม่ทราบว่า FC ท่านใดพอจะโชคดีกันบ้างไหมคะก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะเพราะว่าคลิปที่แอดนำเสนอก็จะเข้าอยู่ประมาณ 8 คลิปนะคะท่านผู้ชม ก็ถ้าใครได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็คงจะโชคดีกันนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับพี่สร้อยผู้โชคดีนะคะเพราะว่า เมื่อวานพี่สร้อยก็โชคดีถูกเลขหน้า3ตัวนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้พี่สร้อยก็เลย มาเล่าให้แอดฟังเหมือนเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่สร้อยกันเลยนะคะ วันนี้พี่สร้อยก็สวยเหมือนเดิมเนาะพี่สร้อยสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยคนสวยสวยได้ทุกวันเลยเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้าพี่สร้อยไปวัดมาจ้า
อ๋อพี่สร้อยไปวัดมาเนาะ
จ้า
โอ้เวลา
วันนี้วันพระจ้า
วันนี้วันพระเนาะเวลาพี่สร้อยไปทำบุญก็จะใส่ชุดเต็มยศเนาะ
จ้า จ้า
พี่สร้อยชอบด้วยเนาะจ้าสวยมากค่ะพี่สร้อย
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะได้ข่าวว่าโชคดีใช่ไหมคะพี่สร้อย
จ้าโชคดีค่ะ
อ๋อถูกตัวไหนคะพี่สร้อย
ถูกข้างหน้าจ้า
ถูกเลขหน้า
จ้า
ตัวไหนคะ
007
007
จ้า
โอ้พี่สร้อยโชคดีอยู่คนเดียวเลยเนาะ
ก็ เมื่อวันจันทร์ก็บอกแอดไปแล้วว่าพี่สร้อยไปดึงที่วัดอะไรนะวัด
วัดหลวงปู่สวงไพรพัฒนาเนาะ
จ้าก็บอกแอดไปแล้วว่าไปดึ
วัดไพรพัฒนาอ๋อ
ง87
87
จ้า
ใช่วันนั้นก่อนที่จะไปวัดพี่สร้อยก็มาหาแอดเนาะ
จ้านะจ้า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 
มาหาแอดแล้วก็มาเล่าเรื่องตุ๊กแกเกาะขาเนาะพี่สร้อย
จ้า
ตุ๊กแกเกาะขามาให้โชคจริงๆเลยเนาะพี่สร้อยเนาะโอ้ยค่ะ
จ้าจ้า ก็ ตอนนั้นก็ พี่สร้อยบอกไปแล้วว่าหนึ่งหนึ่งอะไรนะ119ใช่ไหม
ใช่ที่เกาะขาเราก็ตีเป็น1991กับ4994เนาะ
ก็แอดไม่ตีเป็น6ด้วย6116น่ะ ตีลังกาน่ะ แอดลืมเนาะ
แอดตีไม่ถูกเองค่ะพี่สร้อย
ก็ 11991ก็
โอ้ยใช่ใช่
ใช่ไหมเออ
1991ถ้าตีลังกาเลข9เป็นเลข6ก็โชคดีเนาะ
จ้านั่นแหละ จ้านั่นแหละ
โอ้
แอดไม่ตี
ย แอดไม่ชอบตีลังกา <laughs> แอดชอบตรงๆค่ะพี่สร้อยเนาะ
จ้า นั่นแหละจ้า
ก็เลยไม่โชคดีเนาะ
ถ้าแอดตีลังกาก็6116กับ 9119ไง
ใช่ โอ้ยใช่เนาะพี่สร้อย
จ้า
ทำไมเราคิดไม่ถึงเลยเนาะเพราะว่า
จ้าไม่เป็นไร
9119แอดก็ซื้อ4994ก็ซื้อค่ะพี่สร้อย
เก้าเป็นเลขหกก็ได้นะจ๊ะ
เนาะ
จ้ะ
9กับ6ตัวเดียวกัน
จ้ะแต่แอดไม่ตีเนาะ
อุ้ยพี่สร้อยใช่แอดไม่ได้ตีค่ะลืมค่ะพี่สร้อย
<laughs> ก็พี่สร้อยรีบด้วยตอนนั้นไปวัด
ใช่วันนั้นรีบไปวัดเนาะ
จ้ะก็พี่สร้อยบอกแอดไปแล้วว่าพี่สร้อยจะไปดึง 87
อ๋อ 87 เนาะพี่
ก็แอดถามว่าเลขของใครก็เลขของพี่สร้อยเองจ้า
เลขพี่สร้อยชอบ 87เนาะ
จ้าจ้าก็บอกแอดไปแล้วเมื่อวันจันทร์
ก็เลยไปหาซื้อที่
จ้า
วัดไพรพัฒนาเนาะก็เลยโชคดีเนาะ
จ้า ได้2 ใบทีนี้
อ๋อ
แบ่งกับหลาน พี่สร้อยใจดีอยู่แล้ว
อ๋อดึงมาอ๋อดึงมา2ใบ
<laughs> จ้า
ก็มี007เลขหน้า3ตัวเนาะ
จ้า จ้า
ได้2ใบแล้วก็พอดีหลานขอก็เลยแบ่งให้ใบหนึ่ง
จ้า จ้าพี่สร้อยใจดีอยู่แล้ว
พี่สร้อยใจดีเนาะอ๋อทั้งใจดีทั้งสวยค่ะท่านผู้ชมพี่สร้อยค่ะ
จ้า จ้า ขอบคุณค่ะที่ชม
ค่ะ
ดูไหมคะเดี๋ยวพี่
ค่ะไหนไหนตัวไหน
สายเดี๋ยวพี่สร้อยจะไปคืนเงินค่ะ
โอ้จะไปขึ้นเงินแล้ว
จะไปกับร้านนี่แหละที่แบ่งให้หลานจ้าดูชัดๆเลยจ้า
เนี่ยนะ อ๋อนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะแอดจะให้ท่านผู้ชมดูนะคะพี่สร้อยก็ถูกเลขหน้า3ตัว007 1ใบนะคะได้2ใบนะคะแต่ว่าพี่สร้อยก็แบ่งให้หลาน1ใบเนาะ
จ้าพี่สร้อยใจดีอยู่แล้วจ้า
พี่สร้อยใจดีก็แบ่งให้หลานค่ะท่านผู้ชมพอดีหลานขอแบ่งเนาะพี่สร้อยก็เลยแบ่งให้เนาะ
จ้า จ้าไม่เป็นไร จ้า จ้า
ก็เลยโชคดีทั้งสองคนเนาะ
จ้า จ้าพี่สร้อยใจดีอยู่แล้ว
โอ้พี่สร้อยดวงดีจังเลยค่ะ
ก็ไปกับร้านจ้า ก็บอกก็พอพี่สร้อยได้ข่าวว่าถูกแล้วเนาะก็ตุ๊กแกมา
แอด ค่ะ โอ้หลังจากที่ว่าถูกเลขท้ายเลขหน้าแล้ว
จ้ะ จ้า
ตุ๊กแกมาหาอีก
จ้า
มาหาช่วงไหนคะพี่สร้อย
ก็วันที่16ก็ประมาณ1 ทุ่มจ้ะ
มาหาวันที่16ในเวลา1 ทุ่มกว่าเนาะ
จ้ะมา2 ตัวเลยค่ะ
ตุ๊กแกมาหา2ตัว
จ้ะเดี๋ยวมีพี่สร้อย
ไม่ได้เกาะขาอีกบอกพี่สร้อย
ไม่เกาะเลยจ้ะ ก็
อ๋อ
อาจจะ อะไรนะพระเอกนางเอกเขามั่งอะ
อ๋อ
แอดไปดู
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
แอดดูเลย จ้ะ
หลังจากหวยออกเมื่อวันที่16เนาะ
จ้ะ
ช่วงประมาณเวลา 1 ทุ่ม
1 ทุ่ม พี่สร้อยนั่งเก้าอี้มันก็มาเลยมาเป็นคู่
ตุ๊กแกก็มาหาพี่สร้อยอีก
จ้ะมาแล้วมองหน้าพี่สร้อย
สงสัยมาให้ปริศนาพี่สร้อยเลยเนาะ
จะให้ เอส ให้เอสอันนี้ดูเนาะให้เอสตี
ตุ๊กแกก็9เหมือนเดิมเนาะ2ตัวก็เลข2ค่ะพี่สร้อย หรือว่าเขาจะให้ต่องวดคะพี่สร้อย
ไม่ทราบเลยจ้ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมพี่สร้อยไม่ได้ เล่าโกหกแต่อย่างใดเนาะคือเจอจริงๆนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ จ้ะมี วันนั้นพี่สร้อยบอกว่าจะไปถ่ายแต่เขาไม่ให้ถ่ายเขาวิ่งอย่างเดียว
อ๋อ ใช่อ๋อวันก่อนที่ว่ามาเกาะขาเนาะ
จ้ะ จ้ะอะไร
พี่สร้อยก็สะบัดเขาก็วิ่งหนีไปเนาะ
เดี๋ยวพี่สร้อยถ่ายเขาไม่ให้ถ่ายเขาวิ่งวิ่งวิ่ง
อ๋อค่ะ
พอได้ข่าวเขาก็มา
จ้ะโอ้สงสัยจะมาให้ต่องวดเลยพี่สร้อย
ไม่ทราบเลยให้ FC ตีด้วยนะคะอย่าลืมบอกพี่สร้อยด้วยนะ
อ๋อใช่ให้ FC ช่วยกัน
จ้ะ
ตีเนาะเพราะว่าพี่สร้อยเจอตุ๊กแกมาหา2ตัวนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ จ้ะ จ้า
ตีเนาะเพราะว่าพี่สร้อยเจอตุ๊กแกมาหาสองตัวนะคะท่านผู้ชม
จ้า จ้า
ว่าจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะก็
จ้า
ไม่ได้ฝันเจอจริงๆนะคะท่านผู้ชม
จ้านั่นแหละพี่สร้อยให้ดูแล้วจ้ะ
ใช่เนาะ
จ้า
แอดว่าสงสัยมาให้ปริศนาแน่ๆพี่สร้อยเนาะ
จ้าตุ๊กแกก็อยู่ในบ้านแหละจ้ะ
ตุ๊กแกในบ้านมีหลายตัวเลยเนาะพี่สร้อย
บางทีมันก็ขึ้น มีสองตัวนี้แหละจ้ะแต่เขาไม่ร้องจ้ะ
มีสองตัว เขาไม่ร้องบอกเขาไม่ขี้ร้องเนาะ
จ้ะแต่ เขาไม่ร้องเขาเห็นพี่สร้อยเขาก็อยู่ทาง
อ๋อ
พี่สร้อยชินกับตุ๊กแกแล้วจ้ะ
อ๋อทุกวันนี้ชินแล้วเนาะไม่ค่อยกลัวแล้วเนาะ
จ้ะไอเรื่องกลัวก็กลัว
กลัวด้วยพอพักหลังๆก็เริ่มชิน
ชิน จ้ะบางทีมันก็ขึ้นตามเตียงพี่สร้อยก็ธรรมดา
อ๋อ ที่บ้านแอดร้องทุกวันค่ะแต่ไม่เคยให้โชค
อ๋อพี่เอสเจอไหม ไม่เอสเจอเห็นเขาไหมเห็นไหม
ไม่เจอเป็นตัวค่ะได้ยินแต่เสียงค่ะ
เห็น อ๋ออันนี้มาเลยมา
อ๋อจ้ะ
เดินนู่นเดินนี่พี่ก็ธรรมดาจ้ะชินแล้วจ้ะชินกับตุ๊กแกแล้วจ้ะไม่กลัวไอ้เรื่องกลัวก็ไม่กลัวจ้ะชินแล้วจ้ะ
ชินกับตุ๊กแกแล้วเนาะ ก็เขามาอยู่ให้โชคพี่สร้อยเนาะ
จ้ะเขาก็มองหน้าพี่สร้อยก็มองหน้าเขาก็ธรรมดาจ้ะ
จ้ะ อ๋อ
อยู่ตุ๊กแกอยู่ในบ้านจ้ะ
จ้ะแล้วพี่สร้อยจะตีเป็นตัวไหนคะงวดนี้ได้ต่องวดเลยเนาะ
งวดไอ้ที่ว่าตุ๊กแกเกาะขาพี่สร้อยสะบัดใช่ไหม
ใช่
ก็ถ้าตี9119 6996โอ้ไม่ใช่โอ้พี่สร้อยพูดผิดจ้ะขอโทษจ้ะ
ไม่ใช่
ไม่ที่ว่า119
1991แล้วก็6กับ9ตัวเดียวกัน 6116เนาะ
เดี๋ยว 16 จ้า
ถ้าเราตีลังกาก็ตัวเลขของพี่สร้อยก็เข้าเนาะ
จ้า
แต่เราก็ลืมตีลังกาเนาะพี่
119เนาะ19เราตีเป็นแต่เราก็ตี616
1991 6116
แต่เอสไม่ตีแต่พี่สร้อยก็รีบ
ใช่ก็นึกไม่ถึงด้วยเลยเนาะพี่สร้อย
อันนี้มาก็
เพราะว่าแอดก็มั่นใจ9119เหมือนกันค่ะจัดไปเยอะเหมือนกันค่ะพี่เนาะ
เนาะ
งวดนี้เอาพี่สร้อยตีได้ตัวไหนคะงวดนี้
ก็ ตี99ก็ได้66ก็ได้
99 ตุ๊กแกก็9
<laughs> จ้า จ้านั่นแหละ66ก็ได้
66ก็ได้
จ้า
99 กับ 66แล้วก็เอ๋ตุ๊กแกสองตัวก็เป็นเลขสองเลยพี่สร้อย
จ้า 66จ้า ไม่ตอนพี่สร้อยบอกว่าตุ๊กแกมีหนึ่งตัวใช่ไหม
อ๋อ
19ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ตีเป็น66116ใช่ไหม
อ๋อ จ้ะ
ทีนี้ก็ตีเป็นตุ๊กแกก็99แล้วก็ตีเป็น99แล้วก็99ทีนี้ก็พอเราอันนี้ก็66อย่างเงี้ยอ๋อ
อ๋อตีลังกาเนาะ
จ้านั่นแหละจ้า
แต่อย่าลืม29ด้วยเพราะว่าตุ๊กแกก็9
จ้า
2ตัวก็เลข2
จ้าได้จ้า
แอดขอตี2992นะพี่สร้อยจ้ะ
จ้า จ้าแล้วแต่เอสจะตีจ้า
พี่สร้อยก็ตีเป็น99กับ 66แล้ว
จ้า
FC ตีเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
จ้า จ้า
พี่สร้อยก็เจอตุ๊กแกอีกแล้วนะคะมาหา2ตัวนะคะหลังจากได้โชคถูกเลขหน้า3ตัว2ใบเนาะ
จ้า
แบ่งให้ล้าน1ใบนะคะท่านผู้ชม
จ้าก็พี่สร้อยใจดีอยู่แล้ว
จ้า ก็ได้ต่องวดแล้วนะคะท่านผู้ชมใครตีเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกแอดแล้วก็พี่สร้อยด้วยนะคะเพราะว่า
จ้า
ก็ถือว่าแม่นเนาะพี่สร้อยเนาะใช่แม่นค่ะ
ก็พี่สร้อยบอกแล้วว่าพี่สร้อยไปดึงอะไรก็ไปดึง
อ๋อ 87
87 จ้าก็ไปดึงจริงๆก็บอกแอดไปแล้ว
ไปดึง 87ก็ได้ 87มาจริงๆเนาะ
จ้า จ้าก็มาจริง
แต่ว่าฟลุกมาได้เลขหน้า
ๆจ้า
ฟลุกได้เลขหน้า
จ้า
007เนาะพี่สร้อย
นั่นแหละจ้า ไปดึง87นี่แหละได้ข้างหน้าเลย
อ๋อก็คนจะมีโชคอ่ะพี่สร้อยดึงตัวไหนก็โชคมาหา
จ้า
ทุกตัวเนาะพี่สร้อยเหมือนเราชอบตัวไหน
จ้า
อยู่ๆเราไปดึงตัวนั้นแล้วก็โชคก็ตามมาด้วยเนาะโชคติดมาด้วยเนาะ
จ้า จ้า
ก็เหมือนถูกเลขหน้านั่นแหละถูกเลขหน้า007นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าพี่สร้อยตั้งใจไปเอา87นะคะ
จ้า จ้าก็บอกแอดไปแล้วเมื่อวันจันทร์นั่นแหละ
ใช่ตั้งใจไปเอา87แต่ว่าดัน มีโชคตามมาด้วยเนาะ
จ้า
007เลขหน้าอ๋อก็เลยโชคดีเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้า จ้า จ้า
ค่ะก็งวดนี้แอดก็ขอให้พี่สร้อยโชคดีอีกนะคะพี่สร้อยเนาะเราจะโชคดีไปด้วยกันเนาะ
จ้า จ้า
แอดก็โชคดีแต่ว่านิดหน่อยไม่อยากจะพูดอายเขาค่ะพี่สร้อย
อุ๊ยไม่ต้องอายหรอก
มันถูกนิดเดียว
สู้ๆเหอะแอดสู้ๆเหอะไม่
สู้ๆเนาะ
จ้าไม่ต้องอายแอด
จะไม่ต้องอายเนาะผิดถูกก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้ะ
จ้า ธรรมดานั่นแหละ
ก็จะสู้ๆไปด้วยกันเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้าพี่สร้อยสู้ๆเหมือนกัน
ค่ะ จ้าแอดก็ขอขอบคุณพี่สร้อยมากนะคะที่มาเล่า เรื่องตุ๊กแกให้ฟังนะคะแล้วก็ได้ตัวเด็ดๆต่องวดมาฝากกับ FC นะคะ
จ้า
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะพี่สร้อย
สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ